นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราพูดเนาะดังนั้นเราลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่าที่ผมเขียนช่องนะครับว่า ใครที่เริ่มต้นแล้วไปอยู่ฝั่งนู้นเลย แสดงว่าคุณ คุณก็เป็น เป็นบุคคลที่เป็นธรรมชาติในสังคมครับ คุณไม่สนใจอีลาค่าอีลมครับคุณจะต้องยืนหนึ่งเคียงข้างผู้เสียหาย เมื่อคุณยืนหนึ่งเคียงข้างผู้เสียหายคุณจะต้องปักใจว่า คนที่ผู้เสียหายสงสัยคือคนร้ายจริง ดังนั้นมีเหตุให้คุณเกลียดชังลุงพลแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็โจมตีลุงพลทั้งที่คุณไม่รู้ความจริง จุดนี้ผมจะนำมาสู่การพูดว่าทำไมกลุ่มบุคคลที่เกลียดชังลุงพล เพราะเขา ไม่ได้รู้ได้เห็น แต่เขารักฝ่ายของผู้สูญเสียก็ได้ ทำให้เขาเกลียดชังหรือคนเกลียดชังลุงพลบางคนนะฮะ ไปชื่นชอบ ไปชื่นชอบบุคคลที่เกี่ยวกับผีเนี่ย เพราะคนเกี่ยวกับผีเกลียดชังลุงพล เขาก็เกลียดชังลุงพลด้วย ถ้าคนติดตามช่องช่องหนึ่งสองช่อง ที่แสดงอาการอ่านข่าวเกลียดชังลุงพล แล้วเขาก็จะชื่นชอบฝั่งคนอ่านข่าวสมมติเนี่ย เขาก็จะเกลียดชังลุงพลไปด้วยคนพวกนี้น่าสงสารครับเกลียดชังเพราะว่า ไปชอบ เกลียดชังเพราะว่าชอบ เขาเรียกว่าเกลียดเกิดจากรัก เพราะเขารักคนคน คน คนไล่ผีเขารักคนไล่ผีคนไล่ผีเกลียดลุงพลเขาก็เลยเกลียดตาม ในสังคมเนี้ย เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลอ่ะยูทูบเบอร์ฝั่งตรงข้ามลุงพลมีสองแบบนะครับ หนึ่ง คนที่เชื่อ จากแม่น้องหรือคนที่เชื่อจากฝั่งโน้นว่าลุงพลเลวลุงพลชั่ว เขาก็ยืนหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นแล้วครับแสดงอาการเกลียดชังลุงพลมาก ทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องเลย อ่าประเด็นต่อมาอันนี้ประหลาดครับไอ้พวกที่มาอยู่ฝั่งลุงพลร่ำรวยมีบ้านมีรถมีนั่นมีนี่ แล้วออกไปเกลียดลุงพล ไอ้ไอ้คนฝ่ายหลังเนี่ยอย่าไปคบมันเด็ดขาดนะครับชาตินี้อย่าไปคบ นะฮะปล่อยมันไป ส่วนคนที่อนาคตไม่รู้นะครับ คนที่ยืนหนึ่งฝั่งแม่เนี่ย แล้วก็เกลียดชังลุงพลมาตลอดเนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นไปได้ครับที่วันหนึ่งความจริงปรากฏ เขาจะไม่ให้อภัยตัวเอง แต่ถ้าเขาร่ำรวยมาจากการด่าลุงพลเนี่ย แล้วเขามาสำนึกผิดเนี่ยเราไม่รู้ว่าพฤติกรรมของเขาจะเป็นยังไง เหตุที่คนเหล่านั้นเริ่มที่จะ อับอายตัวเองเพราะว่าด่าคนอื่นด่าครอบครัวคนอื่นอย่างสาดเสียเทเสียทำให้เกิดความเสียหายกับลุงพลมา สามสี่ ปีแล้วเขาเริ่มที่จะ เหตุการณ์มันทำให้เขา อาจจะฉุดคิดขึ้นมาได้ คนที่เคยฉุดคิดขึ้นมาก่อนก็มีแล้วนานแล้วเขาก็เลยไหวตัวทัน แต่คนเพิ่งมาฉุดคิดจนการต่อสู้จนถึง จนถึงปลายทางแล้วเนี่ย เริ่มจะมาฉุดคิด มันจะมีผลร้ายแรงต่อเขานะครับ ถ้าลองด่าคนอื่นแล้วก็แบบด่าแบบหยาบคายรุนแรงมากวันหนึ่งวันหนึ่งคุณเริ่มมารู้ความจริงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เขานี่ว่าแล้วคุณจะทำหน้ายังไง แล้วคุณจะอยู่ยังไง ทั้งที่คนที่ด่าคนที่คุณด่าหยาบคายสาดเสียเทเสียเนี่ยเขาไม่เคยมาตอบโต้คุณเลย เขาไม่เคยมาตอบโต้คุณเลยเขาไม่เคยมาว่าคุณเลย ลองนึกดูคนกลุ่มนี้ครับ เขาจะทำอย่างไร เขาสำนึกจริงหรือไม่ พอเข้าใจนะ นะครับอันนี้มันมีสองแบบครับแต่ไอ้คนที่อยู่ฝั่งลุงพลแล้วโง่ไม่รู้เรื่องว่าลุงพลเป็นคนดีรู้ไม่รู้เรื่องว่าลุงพลเป็นคนบริสุทธิ์ แต่มาหลอกหากินกับ เอฟ ซี แล้วออกไปด่าลุงพลพวกนี้ ไม่ได้เกิดแน่นอนครับ ผมไม่มีใครใจอ่อนนะฮะที่จะให้คนเหล่านี้ มาอยู่ใน การให้อภัยมั้งครับ การให้อภัยเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การที่คนพยายามทำให้ลุงพลเจ็บปวดรวดร้าวทำให้ลุงพลเสียใจทำให้ลุงพลเสียหายทำให้ลุงพลต้องเสียเงินเสียทองในการเดินทางไปเพื่อจะไปแก้ข้อนั่นข้อนี่อยู่พวกนี้ อย่าไป ให้อภัยมัน ไม่รู้นะเป็นความเห็นส่วนตัวนะคือผมมองว่าเขา เขาไม่มีเขาไม่มี ไม่มีเหตุใดที่จะ ไปเห็นว่าเขาเป็นคนดีนะฮะ ใครด้วยกดหัวใจรัวๆครับใครด้วยในแนวนี้กดหัวใจรัวๆครับ นะกดหัวใจรัวๆเลย มันจะต่างจากคนที่ยืนหนึ่งด่าลุงพลตลอดมาครับอันนี้ผมมองว่าเพราะว่าเขาไม่มีอะไรมาสะกิดใจอย่างรุนแรง แล้วเขา ไม่สามารถที่จะเดาได้ พวกนี้ต้องรอเวลาครับพวกแบบนี้ต้องรอการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ด่าลุงพลก่อนเนี้ยเป็นคนมีสมองครับ ปัญญามีแน่นอน แต่การเข้ามาน่ะผิดจังหวะ ใจเชื่อไปเรียบร้อยว่าลุงพลเลวจากการฟังคนอื่นนะครับดังนั้นเขาก็จะต้องยืน แล้วก็ยืนซดยืนด่ายืนทำลายลุงพลตลอดมา ใครดังนั้นคนพวกนี้จะถูกป้อนข้อมูลที่ผิดอยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่ยังป้อนข้อมูลที่ผิดเขาก็ยังคิดว่าลุงพลเลว แต่ฝั่งนี้ลุงพลไม่เคยตอบโต้นะครับ ถ้าเป็นพวกเรานะถ้าเป็นผมนะ ถ้าอย่างนั้นนะผมไม่ให้อภัยตัวเองเลยครับ ผมจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย นะ ผมจะหยุดทำใดๆแล้วผมจะขอโทษลุงพลต่อหน้าแล้วก็จะขอยุติในการเป็นยูทูบเบอร์ ในการพูดเรื่องคดีนี้เป็นต้นไป แล้วผมจะออกไปทำเรื่องอื่นถ้ายังเป็นยูทูบเบอร์ต้องออกไปทำเรื่องอื่นเท่านั้น ขอโทษลุงพลหลายๆถ้าคุณขอโทษต่อไปสักหนึ่งปีก็คงดี แต่ไม่ต้องนะคุณขอโทษให้เกิดความชัดเจนว่า สมอง ผมเกิดมาแล้วรู้สึกว่าผมเนี่ยมันเลวทรามไม่น่าเกิดเป็นมนุษย์เรื่องแค่นี้ยังวิเคราะห์ไม่ได้ ต้องพลอยมาสร้างวาทกรรมสร้างความบาปให้กับตัวเองด่าคนอื่นด้วยความคิดที่ไม่รู้ ด่าทอให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเสียหายมาตลอดสามปีต่อไปนี้ผมสำนึกได้แล้วผมจะขอหยุดในการเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็อาจจะไป เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับ นะครับแต่ถ้าคุณคุณฉีกไปเลยคุณไปทำกีฬาคุณไปทำนั่นทำนี่เลยแล้วก็ไม่ขอยุ่งอีกเลย โอเคอันนั้นยังยังเป็นไปได้ครับ คือมันควรจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ คุณจะไถ่อะไรไถ่โทษอะไรเพราะว่าคุณสร้างบาปมาแล้วสามปี แน่นอนครับ จุดที่ดีที่สุดก็คือถ้าคุณสำนึกผิด แล้วคุณจะต้องทำคืนตามธรรมเช่นหนึ่งคุณยกย่องลุงพลหรือคุณขอโทษขอโพยลุงพล สอง คุณ ไม่มีเรื่องใดที่จะมากล่าวหาใส่ร้ายลุงพลอีกตลอดไปเพราะเริ่มชัดเริ่มรู้แล้วว่าไม่ใช่ลุงพล ส่วนคุณจะไปโกรธเกลียดใครก่อนนั้นน่ะ ผมไม่ผมคิดว่าก็ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับพวกเราหรือลุงพลมันเป็นเรื่องของคุณนะครับ ถ้าจะมีคนคิดอย่างนี้ได้นะครับ นะครับ เริ่มเขาเขาก็จะเริ่มเกลียดเริ่มเกลียดตัวเองเริ่มชังตัวเองว่าเดี๋ยวกูจะอยู่ในสังคมยังไงวะเรื่องแค่นี้ยังถูกหลอกตลอดเวลาเนี่ยถูกหลอกให้ไปด่าคนอื่นกรรมมันเกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าขอให้คุณสำนึกได้ก็พอ อย่างน้อยหลังจากนั้นคุณไม่ไปทำบาปอีก นะฮะ ประมาณนี้นะนะครับ สวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณ วันลภาศรีครับผมนะคุณเกสรนะอเมริกากดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับคุณอนิตานะครับผมนะ คุณสมมณีนะครับผมนะคุณเฟิร์สเฟิร์สขอบคุณมากครับคุณสกลจิตครับนะครับแอดธนมนแอดปุ้ยนะครับ นะครับ แอด ดี เอช เอส นะครับหรือแอดนะครับ อ่าแอดบัณฑิตนะครับผมนะครับ คุณรัศมีฮะผมคุณยายจันนะครับผมนะฮะคุณซัมซุงนะครับ ขอบคุณมากครับคุณ บี อาร์ เอ็น ดับเบิลยู สวัสดีครับผมนะครับ ลุกขึ้นไหม เอาพัดลมจ่อทำไม นะครับ สวัสดีครับร้อยสี่สิบ <laughs> นะ นะ จากครึ่งชั่วโมงนะครับร้อยสี่สิบขอบคุณมากครับนะก็เป็นไปตามสภาพนะครับผมนะฮะ ผมก็จะต้องเตรียมตัวไว้ไปทำอย่างอื่นแล้วแหละครับเพราะว่า ช่องนี้ มันให้ผมได้แค่นี้ครับ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับจนกว่า ไปติดตามคดีนี้จนกว่าจะเรียบร้อยนะครับผมนะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพยายามจะทำเรื่องอื่นไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะจะหาจะหาสมาชิกใหม่นะครับในเรื่องใหม่นะครับ นะให้มันเป็นปัจจุบันนะครับเพราะว่า ช่องนี้ไม่สามารถที่จะ ให้หกหมื่นเนี่ยมาเห็นช่องผมได้อีกแล้วนะครับ มันแก้ไม่ได้แล้วนะครับมันแก้ไม่ได้มีอย่างเดียวคือหยุด หรือพูดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับคือเท่าไม่ต้องหวังอะไรมากก็ได้เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับนะฮะ อ่านะครับ ถ้าคนไหนอยากกลับมาบอกให้ไป อ่า ลุงพล ป้าแตนก่อนนั่นแหละครับ จริงๆแล้วนะครับคนพวกนี้ถ้าสำนึกผิดเนี่ยจริงๆไม่อ่าไม่ต้องไม่ต้องมาก็ได้ครับ คุณไปทำอย่างอื่นเลยนะครับเพราะว่ามาแล้ว อ่ามันจะถูกมองว่า คุณ อ่าคุณเปลี่ยนคุณเปลี่ยนข้างเพราะว่า สถานการณ์เปลี่ยนไป มันจะถูกมองในทางที่ไม่ดี ถ้าเปลี่ยนข้างตอนนี้นะ ถ้าคุณเปลี่ยนข้างก่อนนี้มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะคุณเปลี่ยนข้างเพราะว่า เห็นแนวโน้มหมดแล้วเนี่ย แล้วมาสำนึกผิดแล้วอับอายตัวเองนะครับแบบนี้ผมว่า ผมว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ มันจะถูกมองมองว่าคุณเนี่ยเรียกว่า แหม อ่าก็คือ ตบหัวลูบหลังเนี่ยนะครับจริงๆไม่ควรจะมานะครับถ้า ถ้า เเห็นเห็นเห็นชอบแล้วเนี่ยว่าไม่ใช่ลุงพลเนี่ย แน่นอนครับคุณจะต้องกาแสดงอะไรต่างๆที่ให้มัน เช่นจะขอแถลงแบบนี้สิบวัน ขอโทษลุงพลที่อย่างนั้นอย่างนี้เพราะทำนั่นทำนี่ ต้องทำอย่างจริงจังแล้วก็จากนั้นก็ปฏิญาณตัวเองว่าจะไม่ขอเป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไปก็มันไม่มีอะไรแล้วนะครับที่จะที่จะทำนะ นะครับต่อให้มันมีการ ยื่นอุทธรณ์ต่อไปก็มัน ถ้าคุณจะมาด่าฝั่งนู้นเนี่ยมันก็มันก็ไม่งามอ่ะ คุณจะมายกย่องลุงพลแล้วก็ไปด่าฝั่งนู้นเนี่ยมันไม่งาม มันไม่งามโดยประการทั้งปวงครับนะครับดีที่สุดก็คือคุณหยุดไปเลย แล้วไปทำเรื่องอื่นไปเลยนะครับ นะถูกต้องนะสู้ไปกับลุงป้าด้วยกันนะครับนะครับ นะครับ ถ้าคนไหนกลับมาอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วเนาะนะครับคุณลันคุณลันนาครับให้กำลังใจทุกคนนะครับนะครับ นะครับ คุณชม้อยครับสวัสดีครับคุณ คุณ อ่า อะไรนะผมดีผมดี วันเมื่อวานผมอ่านถูกไหม นะครับ คุณมินีครับผมคุณลนาบอกว่าสู้ไปกับลุงด้วยกันนะคะนะครับคุณแม่มณีครับสวัสดีครับผมนะครับ นะครับ คุณโกกิคุงนะครับคุณสุกันดานะครับขอบคุณมากครับ นะครับวันนี้มามาทันคอนเทนต์เนาะคุณแม่มณีขอบคุณมากครับนะฮะ นะครับ ดังนั้นในมุมมองของผมเนี่ย ใครก็ได้ครับ ถ้าคุณเริ่มเข้าใจหนึ่งคุณจะต้องมีระบบการคิดนะว่าหนึ่งจุดเริ่มต้นเป็นยังไง สองคุณนำสิ่งที่พอทราบนะครับ มาวิเคราะห์ นะครับก่อนที่คุณจะด่าลุงพลต่อไปอีกให้สองคนเนี่ยเขามาด่าลุงพลต่อไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาคือตัวตัวตึง เขาคือตัวตึงถ้าสองตัวตึงนี้หยุดเนี่ยคือจบเลยนะ นะครับสองตัวตึงนี้หยุดจบเลยนะ ดังนั้นสองให้สองคนนี้เขามีความพยายามที่จะ ใส่ร้ายลุงพลต่อไป ให้เขามีความพยายามต่อนะครับเพราะว่า มันจะสร้างความสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทางจิตวิทยานะครับกับฝั่งคุณจะถูกด่าแล้วก็คุณอาจจะถูกมองว่ามึงนี่แหละมาพาให้กูเกลียดลุงพลมึงนี่แหละพากูตกนรกมันจะไปกันใหญ่เลย นะครับ มันจะบ่งบอก คุณธรรมในตัวคุณแล้วก็จะบ่งบอกตัวการเป็นตัวคุณตลอดมา ว่าคุณไม่ได้มีอะไรดีกว่าใครเลยเพราะคุณแยกแยะดีชั่วไม่ได้คุณเห็นถูกผิดไม่ได้คุณหูเบาทำไมคุณไปฟังแล้วคุณรู้สึกว่า ไปเชื่อเขาตลอดเวลาคุณจะต้องพิสูจน์คุณจะต้องประเมินตัวเองอย่างรุนแรงนะครับในคดีนี้นะ นะครับ คุณด่าใครมาตลอดคุณพยายามทำร้ายใครมาตลอดคุณพยายามโจมตีให้ใครมาตลอดทั้งที่คุณ แค่บอกว่าสมมติว่าตอนนั้นคุณบอกว่าลุงพลผิดแต่คุณไม่ต้อง action ก็ได้ คุณไม่ต้อง action ก็ได้ นะฮะ คุณคิดได้ว่าถ้าคุณเชื่อว่าใครเป็นคนผิดคุณก็ไม่ต้อง action คุณไม่ต้องมาอันนี้มากมายนะครับ เพราะว่าเรื่องยังไม่จบคุณต้องระวังตัวเองนิดหนึ่งนะครับที่จะไปแสดงอาการที่มันมันเกินไปนะครับ คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามลุงพลเวลาเขาทำอะไรเขาจะเวอร์วังอลังการเขาจะเวอร์วังอลังการมากนะครับเขาจะ action อย่างรุนแรงนะฮะ เขาจะเช่นอยู่ๆก็อยากไปหน้าศาลอยากบุกไปในศาลอยากนั่นอย่างนี้เขาจะแสดงเขาจะแสดงอาการอย่าง อย่างรุนแรงเกิดขึ้น นะหรือเขาจะด่าทอด่านั่นด่านี่ด่าอย่างรุนแรงเขาจะเริ่มต้นในการด่าเขาจะมาวิเคราะห์ให้เกิดปัญหาตลอดเวลา นั่นคือฝั่งตรงข้ามลุงพลนะ นะครับตลอดมานะฮะ คุณสวัสดิ์ครับสิครับอาจารย์ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากครับขอบคุณนะนะฮะ